สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Back to You นะครับ ตอนนี้เนี่ยแอดมินก็กลับมานะครับ เนื่องจาก Blackpink comeback แล้วนะครับในตอนนี้ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับแอดมินเนี่ยหายไป ห้าถึงหก เดือนเลยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ เนื่องจากช่วงนี้แอดมินก็ยังวุ่นๆนะครับกับการจัดการชีวิตส่วนตัวอยู่นะครับในช่วงนี้ แต่ในเมื่อ Blackpink comeback ทั้งทีนะครับจะให้แอดมินไม่กลับมาเนี่ยก็ไม่ได้เนาะ เรียกได้ว่าในที่สุดนะครับก็มาสักทีตอนนี้เนี่ยรอมาเป็นเวลา หนึ่ง ปีกับ สิบ เดือนได้แล้วนะครับ เกือบ สอง ปีกันเลยทีเดียว แถมในการ comeback ในครั้งนี้นะครับทาง Yg เนี่ยก็ได้ขิงว่าจะเป็นการ comeback ที่ลงทุนเยอะที่สุดนะครับ ได้ขิงไว้ตั้งแต่ช่วงที่ Blackpink นะครับกำลังถ่ายทำ เอ็ม วี กันเลยทีเดียว และนอกจากนั้นเนี่ยพวกเราเหล่า Blink นะครับยังได้ เอ็ม วี ถึง สอง เอ็ม วี ด้วยกันเลยนะครับในการ comeback ครั้งนี้ เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้เนี่ยทางแอดมินจะพาไปเจาะดูรายละเอียดนะครับใน เอ็ม วี ว่าผลงานของสี่สาว Blackpink กับ Yg นะครับที่ใช้เวลาเตรียมตัวกันเกือบ สอง ปีเนี่ยมันจะมีความอลังการและก็ทุ่มทุนสร้างขนาดไหนนะครับและซ่อนรายละเอียดอะไรไว้บ้าง ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ฉากแรกของเพลง Pink Venom กันเลยนะครับ ก็เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลง Pre-Release Single นะครับ ก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลง title เพลง title นะครับจะอยู่ในอัลบั้มเต็มที่จะปล่อยในเดือนหน้า อย่างที่เห็นนะครับว่าฉากแรกเนี่ยเปิดตัวมาด้วยพี่จีซูเลยนะครับ comeback นี้เนี่ยพี่แกเด่นจริงๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าออร่าคนกำลังจะมีโซโล่หรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าในฉากแรกเนี่ยพี่แกเล่นเครื่องดนตรีอยู่ ซึ่งเครื่องดนตรีนี้เรียกว่าคอมุนโกนะครับ อย่างไรก็ตามพวกเรานะครับได้เห็นเครื่องดนตรีนี้เนี่ยใน teaser เอ็ม วี แล้วนะครับ หลายคนก็เดาว่าพี่จีซูน่าจะเล่นแน่นอนเพราะว่าเห็นไฟที่มือนะครับเหมือนกันเลย และในฉากนี้นะครับเหมือนกับว่าพี่จีซูเนี่ยเธอกำลังทำการขับกล่อมนะครับสาวกของเธออยู่ ซึ่งสาวกของเธอนะครับก็คือกลุ่มคนที่ใส่ชุดสีดำนะครับนั่งอยู่ด้านล่าง ส่วนอิริยาบถหรือว่าท่าทางของพี่จีซูนะครับก็ดูเป็นนางพญา เปรียบเสมือนกับเธอนะครับได้ทำการแสดงร่ายรำเล่นดนตรี แล้วก็สามารถสะกดจิตคนดูนะครับหรือว่าสาวกของเธอเนี่ยไว้ได้เยอะเลย อีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับก็คือตอนที่เธอเล่นดนตรีเนี่ยตรงพื้นที่พี่จีซูนั่งอยู่นะครับจะมีวงล้อสีชมพู เป็นเหมือนพลังงานสีชมพูนะครับไหลออกมาจากตัวพี่จีซู ซึ่งอันนี้นะครับอาจจะหมายความได้ว่าเป็นเวนอมของพี่จีซูนะครับหรือว่าพิษของพี่จีซูที่เป็นสีชมพู และสุดท้ายพลังงานเหล่านั้นนะครับก็ได้ถูกส่งผ่านท่อให้เหล่าสาวกของเธอนั้นได้ลิ้มลอง จะเห็นได้ว่าบริเวณแถวตาของทุกคนนะครับกลายเป็นสีชมพูหมดเลย ก็อาจจะเป็นผลข้างเคียงนะครับจากการรับพิษสีชมพูของพี่จีซูเข้าไป และฉากต่อมานะครับมันเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ เอ็ม วี ของ Yg ต้องมีเลย แต่ว่าครั้งนี้นะครับไม่ใช่การระเบิดหรือว่าการเผารถ แต่ว่าเป็นการที่ขับรถชนแทนนะครับ ชนกำแพงทะลุไปเลย และถึงแม้ฉากจะสีดำขนาดนี้นะครับ ดอกกุหลาบสีแดงก็ได้ปรากฏ นั่นก็คือคิมเจนนี่หรือว่าเจนนี่คิมนะครับได้ปรากฏออกมาจากรถ ดูจากการเซตฉากและการแต่งหน้าแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะสื่อถึงสิ่งมีชีวิตที่มีพิษ เพราะว่ารถที่มากับเจนนี่นั้นมีเขี้ยวอันใหญ่อยู่ด้านหน้าสองอัน เปรียบเสมือนกับว่าเป็นเขี้ยวของสัตว์ร้ายนะครับ ซึ่งเขี้ยวของสัตว์ร้ายเนี่ยได้เจาะทะลุกำแพงออกมาแล้ว และเจนนี่นะครับก็ได้กลายเป็นพิษอันนั้น และตัวพิษหรือว่าก็คือเจนนี่นะครับกำลังเดินเข้ามา แต่ว่ารถไม่ได้ตามมาด้วยนะครับ เปรียบเสมือนเขี้ยวที่เจาะค้างไว้แล้วพิษเนี่ยกำลังเดินเข้ามาแทน ถือได้ว่าเป็นฉากที่เล่นสีดำกับสีแดงนะครับได้ดี เพราะว่าสีแดงเนี่ยเด่นมากๆเลย ส่วน Jennie ในฉากนี้ก็เอาอยู่สบายๆนะครับ ดูดุร้ายจริงๆ ในส่วนของแบรนด์ Chanel นั้นก็เรียกได้ว่าอยู่ทุกที่นะครับ เจ้าแม่ Chanel ขนาดนี้ มาที่คิวต่อมานะครับ ถึงฉากของลิซ่าแล้วในตอนนี้ ก็ในส่วนของโทนฉากลิซ่านะครับ จะมีความเป็นฉากน้ำตาลไปถึงน้ำตาลแดง ส่วนต้นไม้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีดำเลยนะครับ และในเนื้อร้องเนี่ยลิซ่าได้บอกว่าทุกอย่างนะครับพังทลายลงมาได้แค่ปลายนิ้วสัมผัสของลิซ่านะครับ เหมือนกับว่าลิซ่าเนี่ยจะเป็นอะไรที่มี venom หรือว่าพิษนะครับรุนแรงมากๆ และก็สัญลักษณ์มือแบบนี้เนี่ยในการไลฟ์ก่อนปล่อยเพลงนะครับสี่สาวเล่นกันเหมือนจะเป็นท่าการปล่อยพิษ ดังนั้นสิ่งรอบตัวของลิซ่านะครับอาจจะเป็นอิทธิพลจากพิษของลิซ่าก็เป็นได้ ทั้งพื้นแตกนะครับต้นไม้เนี่ยกลายเป็นสีดำ เห็นแบบนี้แล้วนะครับพิษของลิซ่าเนี่ยน่าจะน่ากลัวแล้วก็รุนแรงมากๆเลย แม้แต่ผลแอปเปิลของลิซ่านะครับก็ยังกลายเป็นสีดำแต่ว่าด้านในเนี่ยก็ยังไม่หลุดคอนเซปต์นะครับกลายเป็นสีชมพูไปด้วย จุดสังเกตเล็กๆนะครับก็คือพื้นเนี่ยแตกหมดเลย ต้นไม้นะครับดอกไม้ก็ร่วงออกหมด และอีกเนื้อร้องท่อนหนึ่งของลิซ่าก็ได้ร้องว่าค่อนข้างแฟนซีนะครับสำหรับการแสดงปลอมๆ เอาเป็นว่าแรงทั้งคอนเซปต์แรงทั้งศิลปินแรงทั้งเนื้อร้องเลยนะครับ ถึงคิว Rosé กันบ้างนะครับ ฉากนี้เนี่ยถือว่ายังไม่มีอะไรมาก แต่ว่าก็ดูขลังดี เนื่องจากการแสดงของ Rosé นะครับถือว่าคาดหวังได้อยู่แล้วทุก เอ็ม วี บวกกับการแต่งหน้านะครับที่ทำให้ Rosé เนี่ยเหมือนน้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลาเลย ฉากนี้นะครับทาง Yg เนี่ยได้ใช้สตูดิโอพื้นน้ำอีกแล้ว ซึ่งในครั้งนี้ไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่ว่าเป็นน้ำสีดำ ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นฉากอัปเกรดจากฉากนี้ก็ได้ใน เอ็ม วี เพลง Love Sick Girl และในเนื้อร้องของ Rosé นะครับก็ได้พูดว่าคืนนี้ฉันคือดอกไม้ที่มีพิษ หลังจากที่ได้เอาวิญญาณของคุณไป พร้อมกับ Rosé นะครับควักหัวใจของใครบางคนขึ้นมาจากน้ำอาจจะเปรียบได้ว่า Rosé นะครับได้เอาวิญญาณของใครบางคนไปแล้ว และในฉากต่อมานะครับก็กลับมาที่ฉากสาวกของพี่จีซูต่อ แต่เหมือนกับว่าในครั้งนี้นะครับหนึ่งในสาวกของพี่จีซูเนี่ยจะมีลิซ่าด้วย อันนี้ก็คือลิซ่าจริงๆนะครับตอนไลฟ์ปล่อยเพลงเนี่ยพี่จีซูได้ spoil ไว้แล้ว เพราะว่าแว่น วี อาร์ อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์การ spoil ของพี่จีซู แต่ว่าพี่จีซูนะครับบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นของลิซ่า ตอนที่นั่งดูไลฟ์แอดมินก็งงๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เข้าใจแล้ว ไม่แน่นะครับในแว่น วี อาร์ เนี่ยลิซ่าอาจจะนั่งดู Snowdrop อยู่ก็ได้นะครับ มาที่ฉากต่อมาในที่สุดนะครับก็มาถึงท่อนฮุกแล้ว พอถึงท่อนฮุกนะครับก็ทำให้รู้ว่าเพลงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพลงที่ black ขนาดนั้นนะครับมีความ pink มากๆเลย เป็นท่อนที่สาวๆ Blackpink ทั้งสี่นะครับมาชวนชิมพิษสีชมพู คาดเดาได้ว่าท่าเต้นนี้นะครับน่าจะเป็นกระแสได้ดีแน่นอนใน TikTok ส่วนฉากในท่อนฮุกฉากนี้นะครับถือได้ว่าคุมโทนได้ดีเลยทีเดียว เป็นโทนสีที่ทำให้นึกถึงดินนะครับหรือว่าทะเลทราย ส่วนภาพด้านหลังที่พลิ้วไหวตลอดนะครับก็ทำให้ดูมีอะไรมากขึ้น มาถึงท่อนแรปที่น่าจะกลายเป็นตำนานนะครับสำหรับ Jennie กับลิซ่า ถือได้ว่าจบข่าวนะครับว่าใครจะได้แรปในเพลงนี้ก็แรปคู่กันไปเลยนะครับ Yg บอก เอาเป็นว่าแม้แต่แฟนต่างชาตินะครับก็บอกว่าลิซ่ากับเจนนี่เนี่ยชื่อนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับและจะไม่ทำให้การแรปของ Yg ที่ขึ้นชื่อนะครับเสียชื่อแน่นอน ก็สรุปนะครับ Yg เนี่ยจัดแรปคู่มาให้ขนาดนี้แล้ว ทุกคนก็ต้องเข้าไปฟังบ่อยๆเลยนะครับ และจุดสังเกตเล็กๆของฉากนี้นะครับเรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่ของ Blackpink เท่านั้นเลย ก็ได้มีป้ายสัญลักษณ์หนึ่งบอกว่า don't walk หรือว่าอย่าเดินเข้ามา และก็ฉากด้านหลังนะครับได้มีที่กั้นสีดำกับสีชมพูเขียนว่า Blackpink Area หรือว่าก็คือพื้นที่ของ Blackpink นั่นก็อาจจะหมายความว่าถนนตรงนี้นะครับเป็นที่สำหรับพวกพ้องของ Blackpink เท่านั้น และแถมในตอนนี้นะครับใครหลายคนก็ยังแซวเจนนี่ในการใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน เอ็ม วี ด้วย และหลังจากแรปที่ดูเดือดนะครับก็ต่อด้วยฉากของพี่จีซูกันเลย ฉากนี้นะครับพี่จีซูเหมือนได้รับบทเป็นเจ้าหญิงที่ผมยาวมากๆเลย และเนื้อร้องเนี่ยก็เหมือนกับโรเซ่ในตอนแรกเลยนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นดอกไม้ที่มีพิษ และเธอนะครับก็ทำท่าเหมือนกับว่าเธอเนี่ยเติมพิษลงไปในดอกไม้ หลังจากทำอย่างนั้นเสร็จนะครับควันสีชมพูก็เริ่มขึ้นมา แล้วพี่จีซูก็ใส่หน้ากากทันที จากนั้นพี่จีซูก็ร้องว่าหลังจากที่ฉันเอาวิญญาณของคุณไปเหมือนกับโรเซ่เลยนะครับ ซึ่งภาษามือของเธอนะครับก็เหมือนกับว่าเธอนั้นได้เอาวิญญาณไปแล้ว แล้วก็มาต่อที่โรเซ่อีกครั้ง ครั้งนี้นะครับเธอได้ฉากที่อลังการเลยทีเดียว เป็นฉากที่อยู่ในอุโมงค์ในโพรงนะครับเหมือนกับ How You Like That เลย และพอมาดูใกล้ๆนะครับจะเป็นฉากที่มีความขัดแย้งระหว่างโทนเย็นกับโทนร้อน และท่อนนี้สื่อความหมายว่าเปลวเพลิงที่ทำให้คุณหลับไหล สวยงามมากแต่โหดร้าย ก็สำหรับเปลวเพลิงที่ทำให้คุณหลับไหลเนี่ยน่าจะเป็นการหลอกลวงนะครับ เพราะว่ารอบข้างของโรเซ่เนี่ยเต็มไปด้วยน้ำแข็งเลย แต่ว่าตรงที่โรเซ่ยืนนะครับกลับร้อนมากๆสำหรับแอดมินนะครับคิดว่าฉากนี้เนี่ยค่อนข้างคล้ายๆกับเนื้อร้องของลิซ่าก็คือ ค่อนข้างไม่ธรรมดาหรือว่าค่อนข้างแฟนซีนะครับสำหรับการแสดงจอมปลอม แต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยน้ำแข็งมันไม่ได้เย็นจริงนะครับกลายเป็นร้อนมากๆ ฉากทุกอย่างเปลี่ยนจากน้ำแข็งนะครับกลายเป็นสีแดงร้อนระอุ เหมือนกับการหลอกล่อบางคนนะครับด้วยความสวยงามและความเย็นสบาย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือความเดือดมันคือความร้อนแรง แล้วก็มาจบด้วยท่อนฮุกเช่นเดิมนะครับ ครั้งนี้เนี่ยท่อนฮุกมีความสดใสมีความเย้ายวน เป็นโทนที่หวานมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยคือชวนมาให้ชิมพิษ แต่ก็นั่นแหละครับ อาจจะเป็นคอนเซปต์ของเพลงนี้ก็ได้ก็คือการเย้ายวน หลอกล่อด้วยความสวยงามสบายตานะครับ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคือพิษที่ร้ายแรง
Taste that pink venom, taste that pink venom.
โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะถึงจุดเบรกแดนของ Blackpink แล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับ ปกติโรเซ่กับพี่จีซูก็จะมาร้องก่อนจะถึงเบรกแดนนะครับ ถึงตอนนี้แล้วน้ำแข็งของโรเซ่นะครับกลายเป็นสีแดงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คล้ายๆกับมีขี้เถ้าด้วยนะครับ เหมือนกับว่าอยู่ใน hell เลย ส่วนพี่จีซูนั้นก็ได้ลุกออกมาจากฉากของตัวเองนะครับ พร้อมกับฉากที่บีบตัวลง และสุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นสีชมพู สุดท้ายในที่สุดนะครับเบรกแดนก็มาแล้ว ท่านี้เนี่ยเหมือนกับใครหลายคนบอกว่าแดนเซอร์นะครับคบเป็นแมงมุม ทาง Yg ก็ยังคงจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ใส่ทั้งระเบิดใส่ทั้งรถ พอบวกกับลูกหนี้ของสาวๆนะครับใครหลายๆคนเนี่ยก็คงตายอย่างสงบศพสีดำชมพูแน่นอน แถมท่าเต้นเหล่านี้นะครับในตอนไลฟ์เนี่ยลิซ่าบอกว่าชอบมากๆด้วย ซึ่งก็แน่นอนนะครับไม่ได้คัมแบ็กมาตั้ง สอง ปีเนี่ยจะมีฉากเบรกแดนฉากเดียวไม่ได้นะครับ ซึ่งแอดมินคาดว่าฉากนี้เนี่ยน่าจะเป็นฉากที่ลงทุนสูงที่สุดแล้วสำหรับ Yg เพราะว่า Yg เนี่ยให้สาวๆเต้นลุยน้ำลุยป่ากันเลยทีเดียว ซึ่งในโพรงอันนั้นนะครับก็คือซีนที่สี่สาว Blackpink เนี่ยเต้นเบรกแดนซ์อันแรก ซึ่งก็มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ สามารถบรรจุรถได้ สามารถบรรจุแดนเซอร์ได้ แต่ว่าพอออกมาด้านนอกแล้วเนี่ยซีนนั้นดูเล็กไปเลยนะครับ แสดงว่าฉากด้านนอกนั้นต้องใหญ่มากๆ สมกับที่ Yg บอกนะครับว่าเป็นงานโปรดักชันที่ลงทุนสูงที่สุดแล้ว ทีนี้เนี่ยเราตั้งตารอเพลง title ได้เลยนะครับในเดือนหน้าต่อไป โอเคครับสำหรับการวิเคราะห์ เอ็ม วี ในคลิปนี้เนี่ยก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วย แล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ